สวัสดีครับ GGPC Swing Tips สัปดาห์นี้อยู่กับ Probarm วิชศักดิ์บรรจบุรีนะครับ ผมเชื่อว่าท่านนักกอล์ฟนะครับมักจะมีปัญหานะครับในการ tee shot นะที่ไม่สม่ำเสมอนะครับก็คือตีบางหลุมก็ไกลบ้างนะครับบางหลุมก็ตรงแต่ไม่ไกลนะบางหลุมก็ไกลแต่ไม่ตรง วันนี้นะครับผมก็เลยมี 3 เทคนิคง่ายๆนะครับที่ท่านนักกอล์ฟเนี่ยสามารถนะครับนำไปใช้ได้เลยนะครับส่วนจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราลองไปชมกันเลยนะครับ เทคนิคแรกนะครับจะเป็นเทคนิคของการปักทีนะครับก็คือเราต้องปักทีให้สูงขึ้นนะครับเพราะว่าจะทำให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยสามารถตีเป็นมุมเสยนะครับได้มากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนเทคนิคที่2นะครับก็จะเป็นเทคนิคในเรื่องของการยืนนะครับให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยยืนความกว้างนะครับตามที่ท่านนักกอล์ฟยืนตี driver ปกติเลย เพียงแต่ว่าเราจะยืนเท้าขวาให้ต่ำกว่าเท้าซ้ายนะครับถามว่าทำไมต้องยืนแบบนี้ก็เพราะว่าเราต้องการให้แนวสวิงของเราเนี่ยเป็น inside out มากขึ้นนั่นเองนะครับและเราสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอด้วยนั่นเองนะครับเทคนิคสุดท้ายนะครับเทคนิคที่3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการปลดปล่อยพลังนั่นเองนะครับการปลดปล่อยพลังที่ดีนะครับหรือเราอยากให้ตีให้ไกลเนี่ยเราจะต้องทำการปลดปล่อยพลังก่อนที่เราจะเข้า Impact ลูกนะครับ การปลดปล่อยพลังเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากการใช้ ground reaction force ก่อนนะครับตามด้วยการหมุนลำตัวและการ release ข้อมือนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เราจะต้องทำก่อนช่วงเข้า Impact ลูกและถามว่าช่วงไหนนะครับก็คือช่วงบริเวณประมาณแขนขนานพื้นนะครับ เราต้องเริ่มปลดปล่อยพลังลงมา เพื่อที่จะให้ความเร็วหน้าไม้เข้าปะทะที่ลูก ได้พอดีนั่นเอง ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 3 เทคนิคง่ายๆนี้ ผมเชื่อว่าจะช่วยทำให้ท่านนักกอล์ฟนะครับตีได้ไกลและก็สม่ำเสมอขึ้นนะครับในทุกช็อตที่เราต้องการนะครับยังไงก็อย่าลืมลองนำไปฝึกซ้อมกันดูนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ